ขอให้พ่อเดินทางปลอดภัยนะคะ
นาริตะ นาริตะสวัสดีใหม่ใหม่ใหม่พัชรีก่อนขอบคุณค่ะเร็วหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บาย
สวัสดีคุณพ่อสวยๆลูกสวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆ
เดี๋ยววันเกิดหนูหนูก็ได้เป่าอีกเค้กหนูนะ
เออวันเกิด
หนูก็เอาเค้กอันใหญ่เลย
ถ้ามันเกิด ถ้ามันเกิดหนูหนูได้มันเกิดหนูห้าวันเกิด
วันเกิดหนูหนู
วันเกิดหนูเมื่อไหร่ล่ะลูก
วันเกิดหนูหนูจะหลับไหมล่ะลูก
ฮะ วันเกิดตัวเองจะหลับไหม เอ้ยแต่งตัวสวยๆแต่เมื่อวานเนี่ยโอ้โห ไป ตื่นขึ้นมาโวยวายเลยแม่แพรว ไม่ได้ไปเป่า แต่งตัวซะสวยเลยกับผงกับเป๋าก็สวยคุยคุยกับพ่อ บอกพ่อกินน้ำอะไรอ่ะ
พ่อกินน้ำอะไร
น้ำเก๊กฮวยค่ะ
ทำไมมันเป็นสีแบบนี้อ่ะ
สีเหลืองไงคะ
น้ำเก๊กฮวยสี
สีเหลืองทำไมมันเป็นแบบนี้
หนูกินไหมนี่หนูกินไหมนี่ดูกินไหมเนี่ย
อะไรลูกตรงนี้นะ ปลาท่องโกป่ะ ใช่ป่ะ ถามพ่อใช่ป่ะ
อาบน้ำเลยนะที่แตกบักหลาย เรื่องขี่เรื่องเดือดเรื่องนอน
วันนี้เต็มวงเหรอ
เตรียมวงวันนี้เตรียมวงป้า เตรียมวงสุดฤทธิ์
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยตัวเล็กไออย่างเดียว เหลือไอตัวร้อนก็หายไปแล้วน้ำมูกก็โอเคแล้ว
ไปไหนคะไปไหนคะไปไหนคะมาคุยกับพ่อค่ะ
ดื้อกว่าเดิม
ถ้างั้นก็บ๊ายบายก่อนถ้าจะไปเล่นบ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะด้วย
ย
อ๋อจะเป็นมีเรื่อง
มีโทรศัพท์ใช่ไหมคะลูก
มีเรื่องเนื้อครับ
โทรศัพท์สีอะไรคะ
ชมพู
อุ้ยสีชมพู
เอาหมูสะเต๊ะ
มากับสีชมพูเหรอเจ้าน่ะ เอากากเจียวหนึ่ง
อยากเจอในตู้หยิบได้เลยนะ
เอาบอก
เดี๋ยวหยิบมาให้
เอามาให้หน่อย
น้อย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 ไปไปไปหาพ่อลูกไปหาพ่อไป บ๊ายบายพ่อกันบ๊ายบาย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
บ๊ายบายหน่อย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ๋อไม่ยอมเดิน
มาลุกขึ้นค่ะ
ฝนตกไหมน้อง
ฝนไม่ตกกำลังจะไปบ้านยายนวลอันวันนี้อันคอนเสิร์ตบ้านยายนวล
อ๋อไปทำอะไรอ่ะ
คอนเสิร์ต
อ๋อ
เกียวเกียวเล่นโทรศัพท์เลยเกียว ยิ้มหวานหน่อยหนึ่งสองช้ำ
เอาเตี้ยวกากเจียวไหม
โอ้ย
จะกิน
อ้ำอ้ำอยากกินเอื่อยป่ะเนี่ย
จะกินกับพี่
เอาครับ
จะออกมัมกับพี่เขา จริง
ในตาตัวนี้แล้ว
อะไร
ว้าว
นกก็จะยืนได้นะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
โอ้ยพ่อกินอะไรให้ดูเลยเนี่ยดูสิ
อยู่ใน
เอาซีโร่ไม่มี
แล้วหนูกินอวดพ่อบ้างสิ กินอวดพ่อบ้างหน่อย
หมี ไม่เป็นไร
ที่จะหมดตัวมาอุ้ยอยากกินน้ำน้ำเส้นหวยอะไรอย่างเงี้ย
ใครอ่ะมันยิ้มให้ใครอ่ะ
เนี่ย
ยิ้มให้ใครอ่ะ
แต่ว่าหนูเดี๋ยวมันอะไร
นี่บอกน้ำเก๊กฮวยมีสองอย่าง เก๊กฮวยสีเหลือง
สวัสดีแม่กันตื่นเช้าขึ้นมาสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
น้ำแข็งไหม
ใส่เยอะใส่เยอะอย่างนี้นะ
โอ้ยคุณมอร์นิ่ง
เกี่ยวไหม มีหนมถ้วยใครเคยกินหนมถ้วยไหม
อ่ะมามาคุยกับพ่อก่อนลูกมา
มองตาเดียวก็รู้
โอ้โหจะไปด้วยจะไปด้วยอ่ะไปเลย
ไอ้หมีไม่เคยกินซีโร่
อยากเดินอยากเดิน
หลอดด้วย
เอาตั้งแต่แพ้รูปบนหนึ่งนั่นตามเทียบหนึ่ง
นี่ตามมาเป็นลูก
ไหนตามอะไรคะลูก ไหนตาเป่าเค้กหรือเปล่าคะเมื่อคืนนี้
บอก
ไม่ได้เป่าเพชร
เอาคือบ่ได้เป่าเค้กล่ะ
พอป้าหนูนอนหลับ
เอา happy birthday ไหมล่ะเมื่อคืนน่ะ
ไม่อ่ะ
ได้ขึ้นเวทีไหมล่ะ โอ้ย
หนูนอนอยู่ไหนบอกพ่อสิ
นอนอยู่บนรถ
เอา
นอนกับป้า
หนูไม่ได้เต้นเหรอ
ไม่ได้เต้นมีอยู่คนเดียวแหละที่เต้น
เว้ย รับดีจ่าไปเต้นละ
มีคนนี้เต้น
นี่มีแต่คนโกเกียวมีแต่โกเกียวไปแล้วก็ผม
เกียวเกียว อะเกียวเกียว เออพูดอ่ะ เกียวสวัสดีครับก่อนลูกเกียวสวัสดีครับสวัสดีครับยังไง
สวัสดีค่ะเอาไปครับ
สวัสดีพ่อก่อน
ไม่หัว
นี่ตา
นี่ตาคุยกับพ่อลูกคุยกับพ่อ
พ่อ
อะไรคะ
จะเอาอะไร
อะไรลูก
พ่อซื้อมาขนมมาฝากที่หนูหน่อยนะ
อะไรนะ
ซื้อขนมมาฝากให้หนูหน่อย
เอาขนมอะไรคะ
ฝาก ฝากให้ลูก
เอาขนมอะไรลูก ชอบจะบอกตำหงชอบจะ
อ๋อเออเออ
ใช่ต้องไปอยู่
ค่ะค่ะค่ะเอาพูดสิ
พูดนะ
พูดสิ พี่ตาก็พูดสิเร็วๆพูดพ่อ
บอกพ่อลูกบอกได้บอกได้
พี่ตาก็พูดสิ
พูดเลยพ่อพ่อรับฟังลูกหนูจะบอก
นายตา พ่อมีลาบูมาเยอะเลยทีเนี้ย
ไม่เอาไอแพดหนูอยากเอาโทรศัพท์
โทรศัพท์น้อยบ่
ไอแพทมันหนาคนมาคนปวดมือ
หนูเอาโทรศัพท์เหรอคะ เอาโนเกียบ่เอาโนเกียปุ่มกดบ่
ก็เกียวจะกดนี่
อ๋อเดี๋ยวพ่อไปซื้อซื้อไปให้โทรศัพท์น้อยใช่ไหมคะ
ค่ะไปซื้อโกเกียวซื้อให้โกเกียวด้วยนะเกียว
เออโตเกียวเดี๋ยวมันเปลี่ยนโตเกียวนะ
เล่นไม่เป็นหรอกแต่เวลาได้ของเราเลยจับใส่หูอ่ะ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 โอ้โห ฉลาดนะคุณพ่อ
เกียว
สลาดดีนะสลาดดีนะเนี่ยสลาดดีนะ
อย่าอย่าอย่าปิดพ่อไม่ให้พ่อเห็น
สลาดดีนะนี่ สลาดดีนะนี่
แล้วถามพ่อมันนะ
เออ
มันไส้ มันไส้ เสียงไข้อะไรเสียงไข้อะไร
เศร้าใครนะบอลูก
ไม่มีไข้แต่มีไออ่ะ
อูอะ
ไอไอแบบไอแห้งๆน้ำมูกก็มี
แก้วอูอะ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 อูอะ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 
เกี่ยวแบบนี้พี่ พี่ดูนี่
อ่าอย่าทิ้งพี่พี่นะลูก
ดูตาพี่ก่อน ตา
พี่เดี๋ยวพี่เจ็บนะคะเดี๋ยวพี่เจ็บ
เอ้ยจ้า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 
ฮอดหรอบอกเดียว
จ้า จ้าจ้า จ้าก็เกี่ยว
ร้านอะไรพี่เดียวฮอดหรอบอก
พี่รัก พี่ไม่รักเต้